ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนรักรถไฟ FC ทุกๆท่านครับผม เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะฮะ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟสุไหงโกลกเป็นลำดับต่อไปนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่ 453 ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลก หรือขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 453 อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีต้นทางจากสถานียะลา ปลายทางสุไหงโกลกครับ กล่าวขออภัยผิดด้วยนะกล่าวขออภัยโทษด้วยนะครับ ในคลิปที่แล้วที่แอดบอกว่าขบวน 451 นะฮะ ที่แท้ครับไม่ใช่นะครับ ขออภัยโทษด้วย มันคือขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 453 หรือขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 453 ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลก นะครับ ก็ แอดก็มาพูดแก้ไขแล้วนะครับนะ The Robot Train number 453 from Yala to Sungai Kolok. Passenger by East Train, please cross the end platform number 1. ฮั่นแน่ Alstom เลยนะฮะ สีแบบนี้คุ้นๆได้เลย <coughs> วันนี้ก็ทำเวลาคืนดีเหมือนกันนะฮะขบวน 453 ทำเวลาได้ดีอยู่นะครับขบวน 453 ก็จริงๆแล้วนะครับรถนครเป็นช่วงบ่ายนะครับไม่ใช่ช่วงเช้านะฮะ ก็คือขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 451 ต้นทางจากสถานี นครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกนะฮะช่วงบ่ายนะครับแต่ไม่ใช่ช่วงเช้านะครับผม Alstom ครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 453 หรือขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 453 ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลกครับ Alstom ครับ 4135 ครับ โบชส225ครับ โบชส480ครับ โบชส513ครับ <coughs> โบชส293ครับ โบชส510ครับ โบสพ25ครับ และปิดท้ายครับโบชส489ครับ
Attention please. Welcome to Sugaikolo Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again.
เดี๋ยวเรารอให้หัวรถจักรปลด ขอพ่วงออกก่อนนะฮะ ปลดขอพ่วง ออกจากริ้วขบวนก่อนนะครับ
Thank you.
<coughs> ขออยู่ห่างๆแป๊บนึงนะฮะ โอ้ย <coughs> โอ้ย ต่อหน้ากูเลย ก็เดี๋ยวเรารอปลดขอพ่วงออกก่อนนะฮะขบวน 453 เดี๋ยวตอนปลดขอพ่วงออกและมาต่อทางด้านฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวแอดจะข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปลดขอพ่วงนะฮะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับเขาก็จะปลดขอพ่วงออกจากริ้วขบวนแล้วนะฮะ <coughs> ปลดขอพ่วงไปแล้วครับ Alstom 4135 นะฮะ ตอนนี้กำลังวิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนืออยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนกันนะครับผมไปครับ ตอนนี้วิ่งไปให้พ้นประแจทางด้านทิศเหนือ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ หรือเปล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนกันนะฮะไปครับ